สวัสดีค่ะเพื่อนๆเย็นนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้นะคะ วันนี้ก็ทำการ ปิ้งย่างนะคะเพื่อนๆ ก็ ดอกไม้พอหิมะละลายก็จะ ดอกไม้ก็จะบานทันทีเลยนะคะเพื่อนๆ มาดูนะคะ อีกพุ่มหนึ่งนะคะ จะบานเร็วมากเลยนะคะ ดอกไม้นะคะ ได้ยินเสียงนกไหมคะเพื่อนๆ ก็จะพามาพุ่มนี้นะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ สวยมากเลยนะคะ พอหิมะละลายปุ๊บ ดอกไม้ก็บานปั๊บทันทีเลย ฝนกำลังจะตกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็ต้อง เก็บเห็นไหมคะ เดี๋ยว จะต้องรีบเอ่อ นั่นคือเรนิดย่างอันนี้นะคะเพื่อนย่างย่างเนื้อนะคะ ตายแล้วหิมะตกค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ สุกแล้วแหละนะคะ ก็จะมีเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ส่วนเครื่องนี้นะคะ อันนี้ก็ยัง อันเครื่องใหญ่อันนี้ยังไม่ได้ทำการปิ้งย่างนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่าโอ้ยหิมะตกแล้วค่ะลูกเห็บลูกเห็บ ลูกเห็บตกนะคะเพื่อนๆ แป๊บเดียว วันหนึ่งสามสี่ฤดูนะคะเพื่อนๆ ก็จะย่างกับอันนี้นะคะ ถ้าวันไหนแดดๆนะคะเพื่อนๆ จะปิดไว้ก่อน เดี๋ยว จะต้องเอาผ้ามาคลุมนะคะ ก็จะมีเตาแก๊สนะคะ เตาแก๊สอันใหญ่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยานิดก็จะ เอ่อทำการ วางก่อนนะคะ โอ้ยหนาว เดี๋ยวนี้ปิดไฟเนาะ แต่ก็ไหม้เกือบไหม้แล้วนะคะเพื่อนๆ มันก็โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวจะต้องเอา ถ่านออกนะคะ แล้วก็จะเอาเอาผ้ามาคลุมนะคะเพื่อนๆ ยังร้อนอยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะ จะใช้จะใช้ถ่านแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้แบบใช้ถ่านนะคะ เดี๋ยวจะกินอีกทีก็ สี่ห้าโมงเนาะก็ก็ก็จะ ไปทำสลัดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปทำสลัดนะคะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเจนนี่ก็จะพา เพื่อนๆขึ้นไปทำสลัดกันนะคะ ให้ดูดอกไม้อีกนิดนึง ดูความสวยของดอกไม้นะคะเพื่อนๆ ฟังเสียงนก เดี๋ยวไปทำสลัดกันค่ะ คราวนี้เราก็จะมาผัดเห็ดกันนะคะเพื่อนๆ ผัดเห็ด เห็ดผัดเนยนะคะ ผัดใส่เนยนะคะ ก็จะผัดเห็ดใส่เนยนะคะ เพื่อกินกับสเต็กนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเห็ดแชมปิญองนะคะ ผัดไปแพ็คหนึ่งนะคะ อีกแพ็คหนึ่งก็มันเยอะไปนะคะ ก็เลยใช้ใช้แค่แพ็คเดียวนะคะ ก็จะผัดเพื่อที่จะกินกับสเต็กนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเอ่อเนยนะเอ่อเขาเรียกบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ ชีสนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะใส่ในสลัดด้วยนะคะ แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ในสลัดนะคะเพื่อนๆ ผัดเห็ดก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ผักนะคะ เดี๋ยวมาจัดจานกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะใส่เอ่อบรอกโคลี ลงไปนะคะ ใส่ไปแล้วเนาะ แล้วก็จะใส่แตงกวามะเขือเทศนะคะ แล้วก็มอสซาเรลล่านะคะเพื่อนๆ ก็จะมาทำสลัดกันนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่มอสซาเรลล่าลงไปนะคะ สลัด ก็จะใส่อันนี้ลงไปด้วยนะคะ เราก็จะหั่นใส่ลงไปนะคะ มาดูกันค่ะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่ในสลัดนะคะ เดี๋ยวจะหั่นนะคะเพื่อนๆ สเต็กก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ผักนะคะ มาดูนะคะ ผักนี้สลัดนี้ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ว่าจะชอบแบบไหนก็เอ่อเอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผักอันโน้นอันนี้นะคะ เอาตามที่เราชอบเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะมีต้น ที่ปลูกไว้นะคะ ใบ ใบโหระพานะคะ ใส่เข้าไปเพื่อความสวยงามนะจ๊ะ อ่ะเราจะเอาตั้งบนนี้จะได้หมุนง่ายๆนะคะเพื่อนๆมานะคะ ก็จะหมุนอย่างนี้นะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้คือ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆเหลือเยอะเลยนะคะเพื่อนๆทำตั้งเยอะนะคะ สลัดนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ สลัดนะคะ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่คือเห็ด จานนี้ใครชอบก็ กดไลค์นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกคนนะคะเพื่อนๆ ขอให้คลิปเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดังๆปังๆกันทุกคนนะคะ เสียงเอ่อข้าวนะคะ ข้าวสุกแล้วนะคะ ผู้เขาก็จะกินกับข้าวนะคะ นี่ อันนี้ก็จะชอบ มัสซาเรลล่านะคะ มากที่สุดเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ